เอาสิ พระพระทั้งหลาย ที่เข้าใจว่าเจ้าของเป็นพระเฮาเฮา ก็คือว่าเฮาเป็นภิกษุสมมุติสงฆ์อยู่นี่ บ่ได้แม่นผู้วิเศษเด้อเป็นขอทาน เออ ทรัพย์สมบัติใดๆก็บ่ได้มีค่าอิหยังมาเท่ากับศีลกับธรรมเท่ากับมรรคมีองค์แปด บ่ได้แม่นผู้วิเศษที่สิเอาบุญให้ไผได้ บ่ได้เสกสิ่งใดสิ่งหนึ่งให้ผู้ใดได้เลยความสุขความทุกข์ก็บ่สามารถเฮ็ดให้ไผได้ <coughs> บ่เอา ความร่ำรวยบ่ได้เอายศถาบรรดาศักดิ์ให้ไผได้นี่แหละคือคือ ภิกษุนักบวชทั้งหลายแหละบ่แม่นว่าเขาเจ้าเป็นผู้วิเศษ เป็นแต่ว่าเป็นผู้ทรง เอาแนวทางการปฏิบัติของพระพุทธเจ้ามาแล้วเพิ่นก็ปฏิบัติตามนั้นมรรคมีองค์แปดเป็นต้น เป็นผู้เดินตามทางพุทธเจ้าต่างหากบ่ได้เป็นผู้ขนขวายการร่ำรวยบ่ได้เป็นผู้ขนขวายน้ำมูกน้ำมนต์ให้ไผ บ่ได้ดลบันดาลความสุขให้ไผได้บ่ได้เอายศถาบรรดาศักดิ์ไผได้ แล้วก็ภิกษุนักบวชทั้งหลาย <coughs> บ่มียศนะบ่มียศบ่มีเกียรติ ค่าของภิกษุนักบวชทั้งหลายมีค่าแค่บาทเดียว ลักของเขาแค่บาทเดียวเป็นปาราชิกใจว่าล่ะเออนี่แหละตั้งว่าบ่ได้แม่น เฮาสิเป็นผู้วิเศษวิโสอีหยังเออเป็นขอทาน พวกเจ้าตั้งหากเป็นผู้มีเมตตา จากว่าล่ะก็ขอพวกเจ้า พวกภิกษุนักบวชทั้งหลายเขาไปขอนี่ เออทำบุญทำทานด้วยเถิดจากบ่ท่านผู้มีเมตตาจากว่าพวกเจ้าตั้งหากเด้เป็นผู้ให้ความเมตตากับพวกพระภิกษุนักบวชทั้งหลายนั่นน่ะ บ่แม่นพระ เออเป็นผู้วิเศษเสกนั่นเสกนี่ไผได้ และถ้าภิกษุนักบวชทั้งหลายเดินตามมรรคมีองค์แปดนั่นบ่มีผิดก็แล้วกัน <coughs> แล้วก็เฮาก็ขัดใจ กิเลสตัณหาอุปทานของบุคคลผู้อื่นมั่งเพราะว่าเจ้าของเสียสละหรือสละโลกออกมาแล้ว คำว่าขัดใจนี่ว่ามันไปตามใจเขาเด้เขาให้ผูกแขนให้เขาให้เป่าน้ำมนต์ให้ บอกฉีดน้ำมนต์ให้เขาให้ดูฤกษ์ดูหมอดู วันเกิดหาฤกษ์แต่งงานมันนี่ผิดปุ๊บ หาฤกษ์แต่งงานเป็นหอดสังฆาทิเศษพุ่นเด้อ หรือภิกษุนักบวชทั้งใด ปฏิบัติธรรมหรือว่า เอิ้นว่าอวดคุณวิเศษบ่มีในตนไปเดินจงกรมให้คนเห็น ไปนั่งทำหน้าเคร่งขรึมว่าเจ้าของเป็นผู้ปฏิบัติเคร่ง จับปาราชิกกันยังได้เลยแต่ว่าจับยังต่ำไว้ซะก่อนแค่ว่าเออมันเป็นอาบัติใน ปาจิตตีซื่อๆว่าเป็นผู้มีจิตอกุศลได้เกิดขึ้นแล้ว ยังความบ่ดีเข้ามาสู่จิตใจเจ้าของที่ไปนั่งเข่งนั่งขึมนั่งทำท่าเฮ็ดจังซั่นจังซี่เพื่อลาภสักการะเพื่อคนน้อมนำให้คนเข้ามาเคารพนับถือ ถ้าไปถามอย่างหนึ่งว่าเฮ็ดเพื่อหยังนี่เห็นนั่นเห็นนี่จังซี่บวกกันได้ บวกกันได้เป็นปาราชิกได้เลยว่าอวดคุณวิเศษที่ว่ามีในตน นะบอกให้ <coughs> แต่ละคนแต่ละอย่างเฮาบ่เคยปฏิบัติให้ไผเห็นดอก ลี้เอาลักเอาเฮ็ดเอาถ้าคนมาปั๊บเศร้าโลด มันสิเป็นจังซั่น นะนอกนั้นก็คืออยู่ในที่มุงบังปิดบัง เอออย่างเช่นอยู่ในห้องจังซี่ แต่จังว่าบ่บ่แม่นแนวสิไปเฮ็ดจังซั่น <coughs> พระทั้งหลายนั่นภิกษุทั้งหลายนั่นมีค่าบาทเดียว เข้าใจเด้อทุกคน ไปลักของเขาสมมุติว่าไปลักเอาตะไคร้เขามาหัวหนึ่งเขาเขาเขาตีราคาห้าบาทเป็นปาราชิกแล้ว นี่ธรรมดาบ่เออบ่แม่นของที่เฮ็ดเล่นๆเด้ แต่ว่าแต่ละคนแต่ละคนให้ให้เข้าใจ ถ้า เฮามาฟังเรื่อยๆเฮาสิเข้าใจเอง ว่าพระนั้น บ่ได้เป่าเพียงผู้ใดหายจากโรคภัยไข้เจ็บได้ เออ บ่ได้เป่าเพียงให้คนรวยได้ บ่ได้เป่าเพียงให้ได้ทรัพย์สมบัติอื่นๆหรือว่ายศถาบรรดาศักดิ์บ่ได้เป่าเพียงให้คนไปสอบนั่นสอบนี่ได้ นั่นแหละ บ่แม่นผู้ไปบอกฤกษ์งามยามดีหรือว่าทำนายทายทักอิหยังต่างๆได้บ่อาจสามารถทำได้ให้ทุกคนเข้าใจตามนี้โลด <coughs> ถ้าหวังความพ้นทุกข์โดยแท้จริงให้เขามาฟังธรรม พระที่เพิ่นแสดงธรรมมรรคมีองค์แปดอริยสัจสี่เป็นต้นแล้วเพิ่นก็สิแสดงขยายความเกี่ยวกับฌานหนึ่ง สอง สาม สี่สมาบัติแปดหรือแนวทางแห่งการดับทุกข์ปฏิจจสมุปบาทเนี่ยให้เขาไปมองจังสั้น นั่นแหละให้ค้นหาตัวเองเฮาทุกข์เพราะว่าหยังตัณหาคือความอยากอุปทานคือความยึดเนี่ยให้เขาไป <coughs> ไปถามเอาแนวจังสั้นสิบ่ดีกว่าบ่ และ ในคำถามบางคนที่เขาเจ้าถามเขามา ทำการดำเนินชีวิตของโสดากับสกิทาคาเฮ็ดจังใด เริ่มต้นแรก นะในการที่สิให้มันถึงโสดาหรือสกิทาคานั่นนะ คือว่าในความเชื่อทั้งหมดที่ไม่ใช่คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าละออกให้เบิดเลย เข้าใจบ่ล่ะในความเชื่อทั้งหมดที่ไม่ใช่ คำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยให้เชื่อกรรมหมายถึงการกระทำของตัวเองและเชื่อผลของกรรมอันเกิดจากการกระทำของตัวเองเออบ่เชื่อว่าเทพเทวดาอินทร์พรหมพญานาคพญาครุฑพญายักษ์พญาหยังก็แล้วแต่สิไปเสกนั่นเสกนี่ผู้ใดได้บ่มีทาง นั่นแหละ เนี่ยอันรับต้นแรกละความเชื่อต่างๆอันเป็นมิจฉาทิฏฐิออกให้หมด ละแบบใดก็ไปศึกษาเบิ่งเอามันก็มีอยู่ในหันแหละ <coughs> ถ้ามีหนังสือมงคลที่ปณี ซึ่งเป็นฉบับเต็ม ตัวนั้นที่เข้าใจมากที่สุดบอกรายละเอียดไปเบิดทุกอย่างเลยในการละ การเชื่อเลิก เลิกนั่นเลิกนี่แม้กระทั่งการเชื่อในวันเกิดการเชื่อดวงจังสิการเชื่อการทำนายทายทักจังสิทิ่มให้เบิดเลยบ่ให้มี และมีอิหยังเป็นที่พึ่งมีอิหยังเป็นทางเดินอย่างเดียวคือคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าหรือพระธรรมอันเป็นมรรคมีองค์แปดนี่ยืนยัดไปตัวนี้ แล้วทำศีลให้บริสุทธิ์คือศีลห้านั่นเอง แต่ผู้ใดมีความบริสุทธิ์ในคำว่าศีลนี่มันต้องบริสุทธิ์ออกจากใจออกจากความรู้สึกนึกคิดของเจ้าของและเห็นจริงเลยว่าเราจะไม่ทำลายเบียดเบียนทำให้ผู้ใดผู้หนึ่งเสียชีวิตและทรัพย์สินและตลอดทั้งคนและสัตว์บ่มีการพูดกระทบกระทั่งเสียดสีจังซี่บ่มีบ่มีการดูถูกบ่มีการดูถูกแม้กระทั่งคนที่ทุกข์ที่สุดก็บ่ดูถูกยาจกบริโภคขอทานก็บ่ดูถูก จะว่าอิหยังคณะคนแม้แต่สัตว์เดรัจฉานทุกชนิดก็ไม่ดูถูกนะเห็นบุคคลผู้อื่นเป็นดุจดังแขนขาอวัยวะของตนมีความเจ็บปวดเสมอกัน บ่กล้าที่จะไปทำร้ายและทำลายบุคคลผู้ใดเลยเพราะการทำร้ายทำลายบุคคลผู้อื่นเหมือนดุจดังว่าทำร้ายทำลายตัวเองเออบ่มีจิตริษยา บ่มีความอาฆาตบ่มีการสาปแช่งเนี่ยคือ ศีลละอันนี้ เอิ้นว่าศีลบริสุทธิ์นี่บริสุทธิ์จากภายในภายในเด้บ่แม่นบริสุทธิ์แค่การกระทำโดยภายนอกแต่ว่าจิตใจยังอิจฉาริษยาหวังทำลายทำลายบุคคลผู้อื่น โดยการใส่บุคคลผู้อื่นมีการชักจูงจังซี่ หรือ ให้เนื้อยะของเขาไปในทางการหวังทำร้าย มันมีอย่างซี่ และจังว่า ขจัดความเชื่อทั้งหมดให้ออกจาก ความรู้สึกให้ออกจากความคิดให้ออกจากความยึดมั่นถือมั่นที่เคยมีมาก่อนทั้งหมด นั่นแหละไป ไปศึกษาเอาเองนี่เฮาเชื่อเฉพาะพระรัตนตรัยเท่านั้นคือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เฮาเชื่อพระปัญญาการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า ถึงแม้ว่าเฮาสิกราบเฮากราบพระพุทธรูปขอขอให้เห็น ธรรมเจดีย์อยู่ข้างใน ในองค์พระพุทธรูปนั่นเอง กราบพระก็ให้ถึงพระกราบด้วยความเคารพนอบน้อมพี่มันเป็นไปตามพี่เด้ บ่แม่นสิไปถือเอาแต่ยอดมันปั๊บปั๊บปั๊บต้องแบบนั้นแบบนั้นแต่ว่าบ่เบิ่งการดำเนินชีวิตในความรู้สึกต่างๆในการคิดในการหาของพระโสดาบันเป็นจังได ขจัดความเชื่อทั้งหลายอันเป็นมิจฉาทิฏฐิออกนะ เชื่อตน เชื่อการกระทำของเจ้าของเชื่อกรรมเชื่อผลของกรรมศีลบริสุทธิ์ เห็นบ่ล่ะศีลบริสุทธิ์ได้บาดนี้ ถ้ามันศีลบริสุทธิ์แล้วเมื่อระลึก นึกถึงความตายก็คือว่าตัวเองนี่ทุกคนเกิดมาตายเสมอกันเบิดนึกถึงความตายย่อมได้สบาย ก็คือว่ามันบ่ได้หวาดหวั่นคลานคลามมันบ่ได้ตกใจว่าสิตายย่อมได้กระสังนี่คือความตายที่มันลง มันลงหัวใจเฮาเรียบร้อยว่าทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นมาแล้วดับเบิดตายเบิด นั่นเองลงไปแล้วแต่ว่านี่อารมณ์ อารมณ์ในการใช้ชีวิตต่างๆนะ อารมณ์ทางเพศมีบ่มี เออก็ยังอยากนอนนำผัวนำเมียให้ลืมอย่าลืมว่าอารมณ์ทางเพศก็มีคือกัน แต่ว่าอยู่ในกรอบของศีลบ่คิดออกนอกลู่นอกทางเออไปเห็นผู้อื่นงามบ่งามหล่อบ่หล่อแต่ว่าไม่มีจิตคิดที่จะเป็นผัวเป็นเมียของเขา นี่คืออารมณ์ความรู้สึกทางเพศ จะมีเฉพาะ ระหว่างผัวกับเมียเจ้าของเท่านั้นนี่เออ นี่คือความคิดและความรู้สึกต่างๆในการใช้ชีวิตของพระโสดาบัน นะ <coughs> ทีนี้อยากรวยบ่อยากรวยแต่ อยู่ใน สัมมาทิฏฐิสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปไล่ไปสัมมากัมมันโตอาชีโวประกอบอาชีพโดยสุจริตธรรมอาชีพอะไรก็ตามที่พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติขึ้นมาไว้แล้วว่าเป็นอาชีพแห่งการขวางทางแห่งพระนิพพานละถิ่มทั้งเบิดเลยมิจฉาวนิชาตั้งหกอย่างขายเหล้าขายยาพิษขายอาวุธ ค้าเนื้อค้าสัตว์และ ค้ามนุษย์เนี่ย คำว่าค้ามนุษย์มีอย่างหนึ่งที่คนบ่เข้าใจคือเฮาไปกินหัวแรงเขาก็เอิ้นว่าค้ามนุษย์ไปติดต่องานไว้หมื่นห้าสู้เหตุบ่หมื่นหนึ่งกูเอาห้าพันนี่คือไม่ซื่อสัตย์กับตัวเองพร้อมต่อคนอื่นพร้อมก็เท่ากับว่าไม่ซื่อสัตย์กับตัวเองไม่ซื่อสัตย์กับคนอื่นก็ไม่ซื่อสัตย์กับตัวเองนั่นแหละ นี่คือธรรมพระโสดาบันอยากรวยบ่โมโหบ่ศูนย์บ่โมโห เออศูนย์แต่บ่นาน คือเห็นโทษ เห็นโทษของการโมโห เออแล้วก็ไม่สาปแช่งเด้อโมโหนี่ไม่ได้สาปแช่งบ่ซั่นสิเรียกว่าอริยะได้จังใด อริยะมันอยู่ในศีลพอแห้งแล้วนี่เนี่ย มันต้องเว้าเป็นตอนๆอริยะมันอยู่ในศีลแล้วเราไม่ทำร้ายเบียดเบียนทำให้ผู้ใดผู้หนึ่งเสียชีวิตและทรัพย์สินตลอดทั้งการกระทำและคำพูดนี่คำพูดส่อเสียดคำพูดยุยงจังสิบ่มี นั่นแหละศูนย์บ่ศูนย์โมโหคือกัน แต่ว่าไม่สาปแช่งต่อไป เอิ้นว่าบ่มีจิตอาฆาตละแล้วรู้เท่าทันศัตรูแล้ว อริยะอริแปลว่าศัตรูยะแปลว่าญาณรู้เท่าทันศัตรูแล้วศัตรูที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคือแก่ของเองคือคือความยึดมั่นถือมั่นของเจ้าของเองที่บ่อาจสามารถวางได้ต่างหากล่ะบ่แม่นบุคคลผู้นั้น น้อมเข้ามาหาเจ้าของเบิด อ่านี่แหละศัตรูที่ยิ่งใหญ่คือตัณหาและอุปาทานของเจ้าของเองเออถ้าเฮายังแค้นเขาอยู่ถ้าบ่อาจสามารถอภัยเขาได้เออก็คือบ่อภัยให้เจ้าของนั่นดิบ่แม่นเด้ว่าบ่อภัยให้เขาเอออภัยให้เขาแล้วเขาสิดีหรือบ่ดีนั่นพี่โตเจ้าของเองต่างหากถ้าเฮาบ่มี ความกังวลบ่มีความอาฆาตอิหยังก็ตามในในในตัวเองแล้วมันก็สบายตนเองนี่คือชีวิตประจำวันในการทำมาหากินต่างๆของคำว่าพระโสดาบันคือบ่ฆ่าสัตว์ทุกชนิดอยู่แล้วถ้าฆ่าสัตว์ก็ซ้ำฆ่าเจ้าของนี่เขาเจ้าสิน้อมเข้ามาแบบนี้สิไปลักผู้อื่นของผู้ใดจังก็ซ้ำลักเจ้าของนั่น สิไปประพฤติผิดกับผู้อื่นก็ซ้ำประพฤติกับเจ้าของเองสิไปโกหกนะทำให้ผู้อื่นเสียชีวิตและทรัพย์สินก็ซ้ำโกหกตัวเองดื่มสุราและเมรัยจังสี่เมาตัวเองหรือเมาผู้อื่นจังสี่ก็บ่ไปสนับสนุนในการยุยงส่งเสริมให้ผู้ใดมาเมาอีกต่างหากเนี่ยเพราะว่ามันมีโทษเนี่ยมันไปจังซี่ อยากรวยก็รวยอยากรวยอยู่แต่ว่าอยู่ในสัมมาอาชีโว เป็นธรรมดา ที่นี่ มันจะน้อมเข้าไปสู่ ความโกรธ คำว่าปฏิฆะคำว่าอาฆาตนี่มันรู้เท่าทันความโกรธทุกอย่าง สิเป็นโทษขึ้นมาได้เพราะว่าความยึดมั่นถือมั่นของเจ้าของเอง อารมณ์โกรธทั้งหลายเพราะว่าเรายึดมั่นถือมั่นในสิ่งที่คำว่ากามราคะอันเป็นใดกามราคะคือในสิ่งที่ตัวเองพอใจนั่นเอง เออถ้าคนมาด่าเดก็แสดงว่ายึดมั่นความพอใจอยากให้เขาย่อง ก็เลยสูนนั่น นั่นแหละมันย่อมมีเหตุมาจากคำว่าราคะตัวนี้เองราคะ ย่อมเป็นเหตุให้ไปสู่โทสะเมื่อโทสะก็โมหะก็ย่อมกันนั่นเอง ฉะนั้นจึงเห็นโทษของราคะคือความยึดมั่นถือมั่นในสิ่งที่คำว่าราคะนี่คนที่เข้าใจเฉพาะว่าเป็นเรื่องของผู้หญิงผู้ชายเป็นเรื่องของกามแบบ แบบผู้สาวผู้หญิงผู้ชายนั่นแหละ คำว่าราคะนี่บ่แม่นแต่แค่นั้นราคะในตาราคะในหูราคะในจมูกราคะในลิ้นราคะในกายแล้วก็ราคะนี่ในใจที่ยึดมั่นถือมั่นเอาไว้เอออยากเห็นเฉพาะสิ่งที่ตัวเองสวยงามอยากได้ยินได้ฟังเฉพาะสิ่งที่ตัวเองชอบใจนั่นชอบใจละอันนั้นเออตาหูจมูกได้กลิ่นก็เฉพาะกลิ่นนี้กลิ่นตัวเองชอบใจนะสัมผัสกับที่เองชอบใจ รูปรสกลิ่นเสียงเนี่ย เสียงก็เอาเฉพาะเสียงจะชอบใจยกตัวอย่างเพลงเพลงก็เป็นราคะเด้อเสียงเออเพลงนี่ม่วนเว้ยถ้าเพลงถึงเพลงบ่ม่วนเด้โอ้ยจักมันเปิดแมงยังกูอยากไล่นั่นเห็นบ่นี่คือความยึดมั่นถือมั่นของราคะคือกัน แล้วมันจึงน้อมเข้าไปสู่การข่มราคะตัวนี้ได้แม้กระทั่งเรื่องเพศบัดนี้ แม้กระทั่งเรื่องเพศเพศคือว่าเรื่องของผัวเรื่องของเมียนั่นแหละผู้หญิงไปเห็นผู้ชาย หมุนปั๊บเข้ามาเจ้าของหยุดไว้เรียกว่าข่ม ข่มราคะเนี่ยข่มราคะ ปฏิฆะก็คือกันแต่เฮาที่ศูนย์ปุ๊บดึงเข้ามาหาเจ้าของปั๊บรู้โทษแห่งความโกรธทันที นี่แหละนี่คือสกิทาคามีแล้ว เป็นแค่การข่มยังไม่ใช่การตัดเด้อ โสดาสกิทาคานี่ยังมีความรักระหว่างเพศเป็นธรรมดามีความอยากร่ำรวยเป็นธรรมดามีความโกรธความโมโหเป็นธรรมดามีความอยากได้เป็นธรรมดาแต่ว่าความอยากได้นั้นต้องอยู่ในเขตของสัมมาทิฏฐิมีศีลห้าเป็นปกติพวกนี้คำว่าปกติคือบ่ผิดเด้เออมันเว้าง่ายง่ายคำว่าปกติแต่ว่ามันบ่ผิดอย่างเลยพี่บ่ผิดทางในบ่มีความกังวลเร่าร้อนภายในหัวใจหัวใจของเจ้าของอีกต่างหากตัวนี้ต่างหากจึงเรียกว่าการข่มอันนี้ ข่มปฏิฆะเพื่อบ่ให้โกรธต่อไปข่มด้วยวิธีใดก็รู้โทษของความยึดมั่นถือมั่นที่เจ้าของเคยมีในโทษ ของการมักสวยมักงามหรือว่าโทษของเอาความคิดเห็นเจ้าของเป็นใหญ่มั่งก็มันก็ร่วมกันอยู่แล้วในราคะตัวเดียวล่ะแต่เห็นราคะตัวเดียวเออ อัตตาตัวตนมันก็ลดลงมาพร้อม ศีลพัตตุปาทานมันก็ลดลงมาพร้อมเนี่ยในอุปทานสี่นั่นแหละ ที่ว่าเขาเจ้าถามสิมีการดำเนินชีวิตแบบใด ธรรมของโสดาธรรมของสกิทามันเนื่องกันอยู่ มันเนื่องกันอยู่ <coughs> ว่า บ่มีความเชื่ออีหยังจักอย่างนอกจากคำสอนพุทธเจ้าศีลบริสุทธิ์นึกถึงความตายยามใดรู้สึกว่าบ่ได้มีความกังวลเป็นห่วงเร่าร้อนบ่มีเอ่อไม่ใจไม่มีจิตอาฆาตบาดหมางกับบุคคลผู้ใดผู้หนึ่งความโกรธมีอยู่เป็นปกติความอยากร่ำรวยรวยมีอยู่เป็นปกติแต่ว่าอยู่ในศีลห้าแล้วก็อยู่ในมิตรอยู่ในอัน มรรคมีองค์แปดนั่นเอง ประกอบอาชีพโดยสุจริตคำว่าสุจริตนี่คือสุจริตทำตามคำสอนพุทธเจ้าเด้บ่แม่นสุจริตโลกเด้ สุจริตโลกนั่นน่ะโลงฆ่าสัตว์เขาก็ว่าสุจริตขายเหล้าเขาก็ว่าสุจริตขายปืนเขาก็ว่าสุจริตเด้ นั่นคือสุจริตโลกแต่ว่ามันผิดธรรม ทำความจริงอันสิเข้าสู่พระนิพพานนั่นแหละ นี่แหละทั้งว่าให้ทุกคนนำไปพิจารณาลองเบิ่ง และเน้นย้ำ เออว่าภิกษุนักบวชทั้งหลายบ่แม่นผู้วิเศษจะเอาบุญให้ผู้ใดได้ภิกษุนักบวชทั้งหลายเป็นผู้ขออ่า ขอทาน แล้วก็เป็นผู้เห็นวัฏฏะภัยในวัฏฏะสงสารต่อไปที่จะเกิดเห็นวัฏฏะอันนี้เป็นภัยแก่เจ้าของเองจึงน้อมเข้ามา เห็นโทษของราคะนั่นเอง ในความยึดมั่นถือมั่นที่เหตุให้สัตว์ทั้งหลายเวียนว่ายตายเกิดเห็นโทษบัด ฉะนั้นจึงมีการบำเพ็ญเพียร ฉะนั้นทุกๆคนจะไปเข้าใจว่าพระเสียบุญให้ไผได้พระสิไปเสกสรรสันนันนี่ไผได้บุญเกิดขึ้นจากผู้ให้ไม่ใช่ผู้รับเข้าใจว่าล่ะ ผู้ให้คือพวกเจ้านั่นแหละพวกเจ้านั่นแหละเป็นผู้มีเมตตาคนทั้งหลายที่เขามาท่านนั่นแหละภิกษุนี่เป็นผู้รับทานหรือเป็นขอทาน บุญนั่นเกิดจากผู้ให้แต่เฮาให้แล้ว เออก็ขอให้มันเป็นประโยชน์กับผู้รับหนึ่ง ตลอดทั้งผู้อื่นๆที่เพิ่นสิเอาไปนำประโยชน์ต่อไปพุ่นหนึ่ง นั่นแหละตัวเองนั่นน่ะ ถ้าอยากได้บุญจริงอย่าปรารถนาสิ่งใดจากบ่ เออถ้าว่าหลายคนที่ไปท่านแล้วสาธุเด้อขอให้ผู้ข้าเป็นผู้ร่ำรวย เออจะ โรคภัยบ่มีไข้เจ็บบ่มีให้ลูกเต้าเล่าหลานของผู้ข้าอยู่ดีมีสุข ให้สอบได้เป็นนั่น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 ไล่ไปอันนี้เอิ้นเรียกว่า ทำทาน เพิ่มทุกข์บ่แม่นทำทานเพื่อปลดทุกข์จากว่าล่ะทานอันนี้เป็นทานเพิ่มทุกข์ เออทานลักษณะขอไปเรื่อยนี่อันนี้อันนี้พูดถึงเรื่องของทานแล้วก็ต้องไปกล่าวถึงพวกไปหาบูชาผีสางนางไม้พวกงูพวกนกพวกว่านี่ เออพวกการ์ตูน การ์ตูนหยังการ์ตูนเวสสุวรรณจังซี่ก็ต้องไปพูดถึงเลยแน่จังซี่การ์ตูนหมู่นั้น งูเขาก็เขาว่าพญานาคเขาก็ว่างูงูหลอกเสือก งูตาแหงูป่าไปจังซั่นแหละ แต่ว่าพญาครุฑเขาก็ว่านกขุมนกเขาแมวจังซั่นแหละ เนี่ยจากศาสนานี่ให้ทิมให้เบิดเลยเชื่อกรรมเชื่อผลของกรรมเชื่อการกระทำของเจ้าของเชื่อมรรคมีองค์แปดที่เจ้าของต้องเดินเองเด้ อ่าบุญนี่เกิดจากผู้ให้นะไม่ใช่ผู้รับเด้อเออบ่แม่นพระจะเอาให้ ให้เข้าใจดีๆคำว่าบุญนี่สงบเย็นในตัวเองผิดดิเกิดความสงบเย็นเกิดความปลื้มปิติอ่ะเดี๋ยว ตัวตัวเองเป็นผู้ให้ตั้งหากบ่แม่นพระเอาให้ตอนนี้มีอยู่แล้วเฮามีบุญอยู่แล้วนี่อ้าวสมมุติว่าเฮามีบุญอยู่แล้วนี่บ่สมมุติแมงล่ะเอาอีหลีนี่ล่ะเอออ้าวจงสงบเย็นเหมือนเรานี่มีอยู่บ่ได้อยู่บ่ แม่นบ่ล่ะ เอาพญามารจงสงบเย็น แต่คูณหัวล้านให้สงบเย็นจังซี่มันสิสงบได้ไดมันวุ่นวายเรื่องใส่หนี้อยู่ไหม แม่นบ่ล่ะเออ พระมุนีบ่ได้มีหนี้มีสินบ่ได้วุ่นวายกับไผเด้เนาะเออมันบ่ได้ไปศูนย์ผู้นั้นอยากตีอยากฆ่าผู้นั้นเด้นี่คือความสงบเย็นนี่เอิ้นว่าบุญแล้ว เออเกิดจากผู้ให้ถ้าเจ้าของให้แล้วให้มันสงบในตัวเอง พระเฮ็ดหยังให้ผู้ใดบ่ได้มีตั้งแต่นำแนวทางคำสอนของพระพุทธเจ้าคือเพิ่นเป็นตัวแทนเออเบิดทั้งรูปแบบฟอร์มเบิดทั้งคำเว้าเบิดทั้งทุกอย่างที่เฮ็ดให้เป็นตัวอย่างนั่นแหละ เพิ่นแต่แต่เพียงบอกทางเด้พระพุทธเจ้าเองเพิ่นก็ยังบอก แม้เราเองตถาคตก็เป็นแต่เพียงผู้บอกทางเท่านั้นหนึ่งเด้นั่นแหละ ถ้าเพิ่นเอาให้ได้พระพุทธเจ้าเอาให้แล้วเพิ่นหังบำเพ็ญมาหลายเพิ่นหังเห็นมาหลาย แต่เพิ่นทำความบริสุทธิ์ให้บุคคลผู้ใดผู้หนึ่งได้ นะ เพิ่นเอาตีนกวาดทั้งเบิดแล้วลบไปเบิดแล้วคุณจักว่าบ่ได้มาฮอดพี่ นั่นแหละ เพิ่นว่าละสามเพิ่นบ่สามารถสิไปละกิเลสตัณหาให้ไผได้บ่ไปละราคะโทสะโมหะให้ผู้ใดได้เนี่ย นั่นแหละจังว่าพระพุทธเจ้าเฮาเองอาคาตโรตถาคโตเนี่ยแม้เราตถาคตก็เพียงแต่เพียงผู้บอกทางเท่านั้นภาษาหยังกับพวกเฮาผู้เดินตามพระพุทธเจ้าเนาะสิไปเฮ็ดอีหยังเวอร์ก็เพิ่นดิเก่งก็เพิ่นบ่สิไปเสกสวรรค์วิมานให้ไผได้บ่ อ่าสิไปเสกยศถาบรรดาศักดิ์ให้ผู้ใดได้นี่เออสิไปทำนายทายทักว่าให้ผู้นี้ไปเป็นทหารเด้อตำรวจเด้อได้บ่มาทางใดนี่น่ะ นั่นแหละให้พาคนพากันตื่นเสีย เนี่ยตื่นซะนี่คือคำสอนของพระพุทธเจ้า ตื่นจากความหลับไหลตื่นจากความยึดมั่นถือมั่นตื่นจากตัณหาและอุปทานคนเฮากล้าก็เพราะตัณหาและอุปทานกลัวก็เพราะตัณหาและอุปทานนั่น ให้พากันไปศึกเอาไปศึกษาเอาพ่อ
สาธุ